สิ่งที่เรียกว่าวิเวกวิเวกนี่ไม่ได้หมายจะเพียงว่าวิเวก อยู่ที่นี่ มันมีหลายชั้นสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป ถ้าวิเวกสูงสุดเป็นวิเวกชั้นสูงสุดจริงๆแล้วก็หมายถึงพระนิพพาน ขอให้เข้าใจกันไว้ว่าถ้ามันวิเวกถึงที่สุดจริงๆแล้วอันนั้นก็เป็นพระนิพพานเลย ไอ้วิเวกเล็กน้อยๆเป็นวิเวกทางร่างกายทางวัตถุนี่ก็อย่างที่เราเห็นกันอยู่ คำว่าวิเวกมีความหมายกว้างขวาง ตั้งแต่ต้นต่ำๆจนถึงสูงสุดหมายถึงนิพพาน นิพพานก็วิเวกจากความทุกข์ วิเวกจากการปรุงแต่งของกิเลส ที่มันวิเวกอย่างยิ่งก็วิเวกจากตัวกู ฟังแล้วมันก็น่าหัว ไม่มีตัวกูวิเวกจากตัวกู บางคนก็คิดว่ามันตายแล้วเท่านั้นนะถ้ามันวิเวกจากตัวกู นี่ข้อสำคัญมันวิเวกได้นะวิเวกจากตัวกูทั้งที่ชีวิตไม่ต้องตายชีวิตมันเกลี้ยง ชีวิตมันไม่กระวนกระวายด้วยความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูว่าของกู ถ้าอะไรอะไรในบ้านเรือนน่ะมันเต็มไปด้วยตัวกูมันเต็มไปด้วยของกูไปเสียหมดมันก็บ้าคนมันก็เป็นบ้า ถ้าไม่รู้จักควบคุมมันเลย อย่าให้ความรู้สึกชนิดนี้รบกวน มันก็จะมีวิเวกไม่ต้องลำบาก มากมายจะต้องไปอยู่ในป่าไปอยู่ภูเขาไปอยู่ที่ไหนก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ แล้วมันก็จะต้องรู้ไว้ว่าแม้จะหนีไปอยู่ในถ้ำที่ภูเขาสูงไกลสุดไม่มีใครไปติดต่อด้วย มันก็ไม่วิเวกจากตัวกูขอให้ฟังให้ดูให้ดีมันไม่วิเวกจากตัวกู ตัวกูยังติดตามไปเล่นงานไปรังควานอยู่จนไม่มีความสุข มันไม่วิเวกจากตัวกู ถ้ามันวิเวกสูงสุดกันจริงๆมันก็วิเวกจากตัวกู ถ้าวิเวกจากตัวกูที่จะรู้สึกบวกหรือลบดีใจเสียใจนี่มันก็วิเวกทันที ให้มันนั่งอยู่กลางโรงละคร ก็วิเวกได้ ให้มันนั่งอยู่ข้างโรงเครื่องจักรของโรงงานอุตสาหกรรมมหาศาลก็วิเวกได้ ถ้ามันรู้จักทำจิต ทีนี้อาจจะไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อก็คอยลองดู รู้จักทำจิตให้ว่างจากตัวกูไม่มีตัวกูที่จะรู้สึกยินดียินร้ายและอะไรมันจะรู้สึกวุ่นวายและอะไรมันจะดิ้นรน แต่มันก็ทำไม่ได้ง่ายนักมันก็ต้องรู้จักทำรู้จักฝึก ให้จิต ว่างจากตัวกู โดยไปกำหนดเสียที่ธรรมชาติอันบริสุทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่ง มีธรรมชาติอันบริสุทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอารมณ์ให้จิตกำหนดตัวกูเกิดไม่ได้ตัวกูเกิดไม่ได้ มีแต่จิตล้วนๆกับอารมณ์ล้วนๆว่างจากตัวกูว่างจากตัวกู อย่างนี้แล้วก็จะวิเวกเหลือประมาณแหละอยู่ที่ตรงไหนก็วิเวกได้ แม้ท่ามกลางโรงละครแม้ท่ามกลางโรงงานอุตสาหกรรมอันแสนจะวุ่นวาย นี่ประโยชน์ของวิเวก มันทำให้หยุดสิ่งรบกวนไม่มีอะไรจะรบกวนได้ แล้วก็เป็นความสุขเพราะไม่มีอะไรรบกวนเพราะวิเวก วิเวกจึงหมายถึงหนึ่งเดียวหนึ่งอย่างยิ่งไม่มีอะไรรบกวน หรือหมายถึงไอ้ความที่มันเป็น ของเดียว มีธรรมะอันเดียวเป็นอารมณ์ มันก็ มีความวิเวก จิตไม่ถูกรบกวนก็เรียกว่าจิตมันเดี่ยว ไม่มีอารมณ์รบกวน แต่มันไปอยู่กับอารมณ์เดี่ยวที่ไม่ปรุงแต่ง ก็เรียกว่าวิเวกวิเวก ถ้าเราสามารถทำให้เกิดวิเวกได้ตามที่เราพอใจ อยู่ที่ไหนที่ไหนก็มีความพอใจก็มีความสุขมีความสุขสงบเย็น ถ้าไม่มีวิเวก ในจิตแล้วมันก็เต็มไปด้วยการรบกวนไม่ว่าจะไปนั่งไปนอนอยู่ที่ตรงไหน มีอาการเหมือนสุนัขขี้เรื้อนสุนัขขี้เรื้อน จะไปนั่งตรงไหนก็ไม่เป็นสุขจะไปนอนตรงไหนก็ไม่เป็นสุขจะไปอยู่ตรงไหนก็ไม่เป็นสุขมันต้องวิ่งวุ่นอยู่เรื่อยเที่ยวหาที่ สงบมันก็หาไม่พบเพราะมันเป็นขี้เรื้อนนี่ ต่อมามันเอาขี้เรื้อนออกซะก่อนเนี่ยมันจึงจะ มีความสงบ เอาไอ้สิ่งรบกวนจิตสิ่งที่ปรุงแต่งจิต ออกไปซะได้ก็เลยวิเวกเป็นเรื่องวิเวก